สวัสดีค่ะ วันนี้มาดาม เพิ่งโพสต์ของขายแล้วมาดามขี้เกียจมาดามก็เลยมาหาเรื่องคุยดีกว่า ก่อนที่มาดามจะต้องไป <sighs> ทำงานหนัก วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องของการฝึกพลังจิตจนกลายเป็นมนุษย์ทองคำนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่า ทำไมบางคนฝึกแล้วไม่เห็นสำเร็จเหมือนคนอื่นแล้วทำไมถึงได้แบบ เจอปัญหาเหมือนเดิมซ้ำๆซากๆ เดี๋ยววันนี้มาดามจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะคะ เอาล่ะขอมาดามแชร์ลงในกลุ่มก่อนนะคะ เพราะว่า มาดามมองไม่เห็นมาดามบังตัวเองจากกล้อง คือเดี๋ยวนี้อัปเกรด เอากล้องเอากล่องมาตั้งเป็นขาตั้งเพื่อจะได้มีมุมที่ดู ไม่เชิดมากเกินไป จะได้ดูแบบเห็นชัดก็เลยต้องแบบเอียงตัว เพราะว่าหลบหลบกล่อง ใช่ไหม คิดถึงแล้วฉันละสิ พวก พวกเธอ เอ่อสมมติว่าคุณยายดูอยู่นะคะ หรือเด็กๆดูมาดามนะคะ มาดามก็ เข้าใจนะคะว่ามาดามต้องสุภาพ แต่ว่า บางที มาดามมีอารมณ์บ้าง ก็เลยต้องแสดงกิริยา เพื่อความชัดเจนในการสอนนะคะ หาได้เป็นเพราะว่ามาดามเป็นคน หยาบคายหยาบโลนโดยธรรมชาติ มาดามถ้ามาดามอยู่กับคุณยาย คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนๆมาดามก็จะเป็นเด็กเรียบร้อย มีคนเขาว่าเราบ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยในเฟซบ้างอะไรบ้าง ลืมไปลืมไปไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้สนิทกันกับทุกคนไงบางทีเราคุยกันสองคนแล้วบางคนเขาเดินเข้ามาเขาไม่ได้สนิทด้วย เป็นถึงว่าอ๋อฉันไม่ได้ไม่ได้รู้สึกสนิทกับแกแต่พอดีว่าเขาไม่รู้ว่าเราทำอย่างเงี้ยมาตั้งแต่มาตั้งหลาย กี่เดือนแล้วใช่ไหม มีบางคน ใครใครเจอมาดามมาหลายเดือนแล้วกดไลค์หน่อย คือเราเวลาไลฟ์อะเข้าใจใช่ไหมว่าเวลามาดามไลฟ์เนี่ย เราอะก็จะไลฟ์เหมือนลักษณะที่เราคุยทุกวันเราคุยทุกวัน มีอะไรแล้วก็คุยแล้วก็คุยกันทุกวันอะจนเรารู้สึกว่าเราสนิท <laughs> สนิทไปเอง ใครสนิทกับแก อ่ะบางคนเราตามมาหลายเดือนใช่ไหม เราก็คุยกันทุกวันมันเลยมันเลยมันมีความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องคุยกับเพื่อนสนิทเดี๋ยวฉันจะคุยกับเพื่อนสนิทฉันอะไรอย่างเงี้ย ติดตามมาตามตั้งแต่อยู่ทองหล่อ ทีเนี้ยบางคนเขาเพิ่งมาเจอเราในเดือนเจ็ดอย่างเงี้ยจุลายอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็อาจจะรู้สึกแบบว่าเอ๊ะ ทำไมอยู่มากระโชกโฮกฮากมาแบบ up level มึงกูกันเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม ก็เลยอาจจะโดนว่าว่าบ้าได้เพราะว่า เอาคือมันเหมือนแบบเวลาเรามีอารมณ์เราอยากมาคุยกับเพื่อนเราอะ ใช่ปะ แล้วก็เราก็มาพูดเราก็พูดไม่พออยู่แล้ว กลายเป็นว่าเราก็โดนดราม่าไปบ้างอะไรบ้างแกมึงกูอะไรอย่างเงี้ยแล้วมั้ยอืมไม่เป็นไร คนอื่นเขาเข้ามาก็ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเขาไม่ชอบเราเขาก็เขาก็ลบไปทิ้ง ลบไปทิ้งลบมาดามทิ้งเองนั่นแหละ พอดีว่าเมื่อกี้ จริงๆอ่ะ ก็ เอ่อ โพสต์ สินค้าไปเมื่อกี้แล้วเราก็เห็นออเดอร์เหมือนเดิมอ่ะ ก็ต้องแบบกลับมาทำใจกับชีวิตตัวเองนิดนึง เฮ้ยก็คิดในใจอืม ชีวิตมาดามนี่ขนาดขายของแพง ออเดอร์ยังแบบแน่นมาก เราก็เลยแบบอืมต่อไปคงไม่มีโอกาสได้ขายของถูกแล้วเพราะว่าลูกค้าอย่างที่บอกอะว่าจอยเวลาขายหินนะเราเหมือนขายหินไต่ระดับใช่ป่ะ เราขายหินไต่ระดับแล้วลูกค้าเราจากเมื่อก่อนไม่มีเงินเขาก็มีใช่ไหม พอทีเนี้ย พอทำไปเรื่อยๆลูกค้าเราโพสอะไรปุ๊บอะมันก็คือไม่เคยพอ ขนาดครั้งนี้ยังคิดว่าแบบว่าฉันเอามาเยอะแล้วนะ คิดในใจเลยว่าถ้าจะคือกะว่าแบบประมาณนี้ว่าแบบ ซื้อมาเนี่ยกะประมาณจะอยู่สักเดือนหนึ่งแล้วค่อยไปตลาดหินเงี้ยไม่มีอะไรมาก ปกติอะเมื่อก่อนอะจะจำได้เลย นั่งคุยกับแท็กซี่ เคยเล่าให้ฟังเรื่องนี้ว่าจอยตอนที่จอยเริ่มต้นขายหินเนี่ยจะจะมีเงินพันหนึ่งแล้วจุดเทียนเขียวใช่ป่ะ จอยก็มีรองเท้าแตะคู่เดียวทุกวันนี้ก็ยังรองเท้าแตะคู่เดียวอยู่ เราใช้เงินพันหนึ่งพร้อมกับกล้องมือถืออันนึงไปเพื่อถ่ายรูป แล้วแหละก็ไปทุกวันแหละเพราะมันใกล้บ้านแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วไง เดี๋ยวนี้มีเงินเก็บแล้วก็เลยกะว่าเราจะซื้อแม่งทุกสิ่งทุกอย่างแหละแล้วก็ กะว่าค่อยๆทยอยถ่ายไปใช่ป่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าพอทยอยทยอยถ่ายแม่งทุกคนแม่งก็ลุมสกรรมประหนึ่งว่าทุกชิ้น กูมีเจ้าของอะไร คุณพระฉันกะว่าฉันจะเก็บไว้ประมาณสักเดือนนึงแล้วฉันค่อยออกไปเนอะใช่ไหมคนเราอ่ะมันคิดว่ามันจะมีคิดว่า ฉันอุตส่าห์จะแบบมี เห็นสินค้าขายได้ทุกชิ้นใช่ไหม เราคิดว่าทุกชิ้นมีเจ้าของฟัง mindset มาดามด้วย เราคิดว่าทุกชิ้นมีเจ้าของเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ไปแล้วก็กะว่าเออเราคงได้พักผ่อนบ้างพอซื้อมาเชื่อป่ะจอยซื้อซื้อซื้อหินนะในจำนวนเดิมอ่ะเหมือนกับคูณสองทุกครั้งเลยอ่ะ เหมือนแบบยอดเท่านี้เราก็เพิ่มขึ้นอีกสองเพราะว่าเราอยากพักนะคือคิดในใจว่าฉันน่าจะได้อยู่สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งวันว่าเนี่ยถ้าฉันโพสนะหรือฉันนิ่งๆเงี้ย ปรากฏว่าคาดว่าแม่งคราวนี้แม่งก็คงประมาณนี้แหละประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ต้องขายหมดแล้ว เพราะว่า มันเหมือนแบบ mindset จอยดีด้วยไง จอยก็เลยบอกกับทุกๆคนว่าวันนี้ จะจะมาสอนให้ทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำกัน เคยได้ยินคำนี้ไหมมนุษย์ทองคำเนี่ยเป็นใช้ภาษาที่เขาเรียกเรียกเกี่ยวกับพวก marketing ตลาดหุ้นจริงๆฝรั่งเขาเรียกโบรกเกอร์นะแต่คนไทยใช้โบรกเกอร์แปลว่า ทั้งบริษัทเลยบริษัทหลักทรัพย์อะโบรกเกอร์แต่ว่าฝรั่งคำว่าโบรกเกอร์ก็คือ trader งงไหม trader trader อะก็คือคนที่ คนที่ทำการซื้อขายหุ้นแทนลูกค้าเป็นเมืองไทยเรียก marketing ใช้ภาษาไทยอะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษยังไงไม่รู้งงสับสนในตัวเองมาก เขาเรียกว่ามนุษย์ทองคำ แล้วก็คือเป็นตัวเงินตัวทองนั่นแหละใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาดามอยากให้ทุกคนอะมา mindset กันหลังจากที่ปันเป็น genius แล้วใช่ไหมเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงินเนี่ย เราอะก็ควรที่จะมาฝึกให้มันชัดเจนมากกว่านี้ จำให้ดีนะ วิชาของจอยที่จอยสอนทุกคนไปอ่ะมันเป็นวิชารวยถาวร มันเป็นวิชารวยถาวรเพราะว่ามันไม่ใช่การรอลูกค้า แต่เราสร้างลูกค้า ใช่จอยเคยสอนหลายๆบทเรียนแต่จอยไม่ได้โฟกัสส่วนมากจอยจะเป็น เพื่อให้ทุกคนเข้าใจลักษณะของโฮโลแกรมว่า ชีวิตเราเป็นร่างกายเราเกิดจากความว่างเปล่า ในเนี้ยคิดอะไรมันเป็นการสร้างโฮโลแกรมหรือโลกใบนี้คือแฟนที่เราสร้างบ้านที่เราอยู่งานที่เราทำชีวิตที่เราเป็นอ่าจำได้ใช่ไหมว่ามาดามสอนว่าทุกอย่างเกิดจากการออกแบบไม่ใช่กฎแห่งแรงดึงดูดทีนี้ วันนี้จะจะมาพูดถึงเรื่องของลูกค้ากัน เพราะว่าถ้าพวกคุณเข้าใจอ่ะพวกคุณจะได้นำไปปรับใช้ได้อย่างดียอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น คือเราจะไม่รวยแบบรอลูกค้าเราจะไม่รอโชคชะตาเราจะเป็นคนคนเดียวบนโลกใบนี้ ที่สร้างลูกค้าขึ้นมา เราจะสร้างลูกค้าขึ้นมาโอเคไหม เอาล่ะก่อนอื่นจอยจะบอกวิธีของจอยก่อนนะว่า ตัวจอยเป็นคนที่เจ้าพิธีกรรมมากนะ สุดๆจำได้ไหมคำว่าศรัทธาคือกุญแจแห่งความสำเร็จ ศรัทธาความงมงายคือกุญแจที่สร้างโฮโลแกรม ศรัทธาความงมงายคือกุญแจสร้างโฮโลแกรมเพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อมากๆคุณต้องศรัทธามากๆมันถึงจะเกิดแต่พวกคุณหลายๆคนที่ไม่สำเร็จเนี่ยเป็นเพราะว่าพวกคุณน่ะคิดหลากหลายและจิตแตกฟุ้งซ่าน คุณไม่ได้โฟกัสแบบจอยจอยอ่ะเป็นคนโชคดีตรงที่ว่าตัวเองอ่ะอยู่คนเดียว ไม่มีใครเข้ามากระทบ เราเป็นคนสร้างความคิดเราเลือกชีวิตเราเลือกสิ่งที่ดูเราเลือกสิ่งที่เสพแม้กระทั่งสิ่งที่ฟังจอยแม่งยังทำฟังเองเลยอะ จอยเป็นคนที่ mindset ตลอดเวลาจริงๆอ่ะเมื่อเช้า ที่บอกว่าอุ้ยเจอการ์ตูนเจอหนังสือเล่มนึงของฝรั่งหนังสือไม่ใช่ของกูเลยโปรโมทจังเลย เรื่องอะไรนะเอ่อ Good Night Story for Rab เอ่อ พูดพูดไม่ได้ละเออนั่นแหละ คือเป็นหนังเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับแบบว่าคนผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จแต่เขามาทำเป็น Once upon a time การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งอลิซาเบธมีพ่อเป็นนั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งแบบเฮ้ยหนังสือเล่มนี้ดีนะ mindset ดีมากจอยจะซื้อมาอ่านเองไม่ได้ซื้อมาให้เด็กไม่มีลูก แล้วก็ตั้งใจว่าอาจจะเอามาอ่านให้ ในเพจของเอ่อมาดามจอยให้เด็กๆฟังด้วยเพราะว่ามาดามมีแฟนคลับเป็นเด็กๆเยอะ แล้วก็ส่วนมากเป็นลูกครึ่งอ่ะเราก็เลยว่าเดี๋ยวอาจจะเอาหนังสือพวกนี้เลยซื้อมาสองเล่มคือ Woman in Science ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ฝรั่งผู้หญิงเหมือนกัน เห็นมาวิบากกรรมฉันนั้นไม่ได้สร้างวิบากทางด้านการเงินนะเว้ยฉันสร้างวิบากทางด้านปัญญา จะชอบทำกระทู้ ธรรมะแจกฟรีจะจะชอบสอนวิธีจอยคือเอางี้นะ จอยเป็นคนที่เวลาทำกระทู้อ่ะจอยชอบทำทุกอย่างฟรีหมดเลยอะไรที่เป็นความรู้ว่าจอยชอบให้มันฟรีๆเพราะจอยรู้สึกว่าจอยอยากเป็นอัจฉริยะ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเราอ่ะ สามารถที่จะให้ความรู้ผู้อื่นด้วย เอ่อฟรีๆอย่างเงี้ยเราก็จะได้ความรู้ดีๆฟรีๆใช่ปะล่ะเราก็เลยเจอโอ้ยหนังสือเล่มนี้ดีนะ mindset แบบนี้ดีนะเด็กๆควรนั่งฟัง คุณแม่บางคนบอกอยากได้แปลไม่ต้องแปลไม่ควรแปล ไม่ควรแปลเลยเพราะว่า หนังสือเหล่านี้มันเป็นหนังสือคุณค่ามันเป็นหนังสือ mindset ถ้าเราอ่านแปลเราจะไม่ได้ภาษาแต่ถ้าเราอ่านมันแบบอ่านไปแล้วภาษามันอ่านซ้ำๆอะค่ะเหมือนเราพูด happy birthday happy birthday happy birthday อะตั้งแต่เด็กอะ เราก็รู้ใช่ป่ะแปลว่าอะไร hello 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 เราชินใช่ป่ะคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันเป็นภาษาเป็นศัพท์ที่เราอ่านซ้ำๆแล้วมันจะได้แล้วทีเนี้ยถ้าเป็นเด็กอย่างเงี้ย แล้วเด็กเขาเป็นแบบวัยซึ่งแบบ เรียนรู้อยู่แล้วอะ เราจะไปแปลเป็นภาษาไทยทำไม เราเป็นแม่ เราเป็นพ่อเราก็อ่านหรือให้เขาอ่านภาษาอังกฤษนั่นแหละ มันเป็นนิทานได้ทั้งการ mindset ให้เป็นเด็กที่เชื่อมั่นในตัวเองให้เป็นเด็กที่มี mindset ที่อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนผู้หญิงร้อยคนที่เขาประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้โดยไม่ต้องพึ่งผู้ชาย เห็นหรือยังว่าสิ่งที่จอยอ่านแต่ละอย่างอ่ะมันเกี่ยวกับ mindset มากจอยเป็นคนที่แข็งมากเรื่อง mindset จอยไม่ให้เวลาเอาอย่างนี้นะ คุณดูจอยสิ จอยอ่ะไม่มีแฟน จอยไม่มีลูกจอยไม่มีอะไรเลยแปลว่าอะไรจอย mindset อย่างเดียวคือตัวตัวเองแล้วก็ งานที่ทำ เราไม่ได้คิดเรื่องความรักเราไม่ได้สนใจเรื่องอื่นจิตจอยไม่แตก ปัญหาต่างๆจอยลบหมดตั้งแต่อายุสิบแปดพอมีปัญหาบอกลบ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 ฉันจำไม่ได้ฉันจำไม่ได้จอยเป็นคนชอบโฟกัสในสิ่งเดียว เรารู้ว่าพลังจิตเนี่ยมันถ้าแรงและเร็วต้องคิดเรื่องเดียว จำให้ดีนะ โฟกัสจะแรงได้คุณต้องคิดแค่เรื่องเดียว คุณห้ามคิดหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ยกเว้นคุณไม่รีบ ไม่รีบรวยไม่รีบแต่งงานไม่รีบอะไรทั้งนั้นน่ะ แล้วก็เผลอไผลใช้เวลาในการนินทาคนอื่นไปแอบส่องคนอื่นไปดูคนอื่นแล้วก็เอาคนอื่นมาเก็บมาฟุ้งซ่านอันนั้นก็จอยก็ช่วยไม่ได้มันเป็นเวลาว่างของคุณเอง จอยอ่ะ เชื่อป่ะตื่นเช้ามาจอยก็นั่งฟัง mindset ตัวเองเรียกเงิน นั่งดูก็ไปนั่งดูคนรวยแล้วก็เข้ามานั่ง approve คนที่โพสต์เงินเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวจะไปตั้งกลุ่มใหม่เอากลุ่มแบบเคยทำเหมือนกัน เคยทำแบบว่ามาเฟียพลังจิต ให้โพสต์เรื่องเงินอย่างเดียวแต่เดี๋ยวจะคิดไม่รู้อาจจะทำเพจกลุ่มคนอวดรวยกันคืออยากให้ mindset ดีใช่ป่ะ อยากให้ mindset รับเงินตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไหนๆก็เอามาเทเงินในกลุ่ม Light Healer World แล้ว มันไม่ได้โฟกัสใช่ป่ะมันมันมีหลายเรื่องมันมีจิตวิญญาณมันมีมาดามมันมีคุณเกรซอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองเปิดกลุ่มแบบเอาให้เงินมาเททุกวันก็ได้ เอออาจจะตั้งกลุ่มเอาไหมดีไหม ถ้าดีกดไลค์ด้วยมาดามจะได้ไปตั้งกลุ่มคนอวดรวย แล้วทุกคนมาเลยว่าเออมาจุดประสงค์เดียวคือตอนเช้ามาเพื่อ เอาเงินมาลง เอาภาพเงินมาลงวันนี้ฉันซื้ออะไรมั่งแล้ววันนี้ขายดีเท่าไหร่วันนี้ฉันรายได้ดีเท่าไหร่วันนี้ได้เงินเท่าไหร่มีคนโอนเงินเข้าบัญชีเท่าไหร่อย่างเงี้ยเรามาอวดรวยกันเพื่อสร้าง mindset ของกลุ่มเราเรื่องเงินไปเลยอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับจิตวิญญาณละ เพราะ Light Healer World มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณล้วนๆ เรามาเพิ่มมาเพิ่ม section ว่าตอนเช้ามาปุ๊บมาเช็คซิว่ามีใครเอาเงินมาลง เอา เอาใครขายดีมั่งใครลูกค้าสินค้าไม่พอขายบ้างเดี๋ยวมาดามจะมาอวดรวยด้วยคนดีป่ะใครยอดทะลุเป้าใครมีใครได้เงินอะไรอย่างเงี้ยเราไปแล้วเราเสพเราก็เป็นโปรแกรมไปเลยเราเป็นโปรแกรมจิตเออเนี่ยจ้าเลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจ้าจะมาอ่านนิทานภาษาอังกฤษที่จะซื้อที่ซื้อมาแล้วล่ะ ว่าจะมาลงมาดามจอยให้เด็กเด็กฟังเหมือนกับว่าอาจจะมา mindset เด็กๆผู้หญิงอย่างเงี้ยตอนนอนใช่ป่ะแล้วก็มาแบบ Good eve good night อะไรเงี้ย good night แล้วก็มานั่งสมาธิกันไปเลย แล้วก็ไปเอาคนละเรื่องเลยใครผู้หญิงคนไหนประสบความสำเร็จบ้างเราก็มานั่งเป็นทีวีโปรแกรม แหมมาดามนี่ชีวิตดีจริงๆเลย mindset ทั้งฉลาดทั้งรวยชีวิตจะไปไหนแล้วเนี่ยมนุษย์ทองคำฉันใช่ คุณเห็นยังว่าจอยวันๆโฟกัสอะไรกูมีนินทาใครไหมโปรเจกต์กูเยอะอย่างเดียวเลยกูจะ mindset อะไรกูจะคิด คิดคิดอัจฉริยะดีไหมหรือจะ mindset ภาษาอังกฤษหรือว่าจะเรื่องรวยหรือจะอะไรคืออย่างเดียวต้องคอมต้องต้องรวมทุกอย่างอ่ะเป็นสิ่งที่แบบต้องการสร้าง Light Healer World ให้กลายเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบที่สุดโฟกัสแรงที่สุดจำไว้นะ คุณมีหน้าที่เดียว ต้องสร้างโฮโลแกรม คุณมีหน้าที่เดียว ต้องดูทุกอย่างเพื่อลงโปรแกรมเราจะมาสร้าง The Matrix กัน คุณรู้แล้วนี่ว่าโลกใบนี้มันไม่มีจริง และคุณเข้าใจมาแล้วว่าทำไม ทำไมโลกใบนี้ถึงไม่มีจริง เพราะอะไร เพราะคุณคิดมาจากในนี้ทั้งนั้น คุณจำเป็นไหม ที่จะต้องโฟกัส จำเป็น เพราะฉะนั้นทำยังไง เราจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันและมีอุดมการณ์เดียวกันคือโฟกัสสิ่งเดียวกัน เราทุกคนจะต้องโฟกัสเพื่อทั้งวันของพวกเราอ่ะจะได้โฟกัสแค่อย่างเดียวโอเคไหม เราไม่สนใจใครทั้งนั้นปิดประตูเลยปัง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  รู้แล้วนี่ว่าการดูคนอื่นการดูดาราการดูคนอื่นที่เราชอบเป็นการส่งพลังส่งความร่ำรวยไปให้กับเขาใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เดียวคือปิดประตูแล้วเรากราบไหว้รูปตัวเอง เราโฟกัสเรื่องตัวเองแล้วเราโฟกัสเรื่องความร่ำรวยเรามาเจอเลยเพื่อนคนไหนวันนี้ยอดขายได้ห้าหมื่นอาเนี่ยฉันเพื่อนคนไหนซื้อรถเบนซ์สปอร์ตมาเนี่ยรถฉันมาลงกันหมดเลย ใครงานการดีลงมาเลยเรียกเพื่อนมาเลยบอกว่าเพจนี้เราจะเรียกเฉพาะกลุ่มเรานะ จะบอกเลยถ้าคนขี้อิจฉาริษยาไม่ให้เข้ากลุ่มนะ ถ้าเพื่อนคนไหนรู้ว่าคนถ้าเรารู้นิสัยสันดานเพื่อนคนนี้ว่ามันเป็นคนขี้อิจฉามันจะมาส่งพลังในกลุ่มคนอวดรวยของพวกเราแล้วก็ เราอย่าให้เขาเข้ากลุ่ม เราเอากลุ่มเราเท่านั้น เราเอากลุ่มเราเท่านั้นเราเอาอัจฉริยะทางด้านการเงิน และเราให้วิทยาทานฟรี โอเคป่ะ ความรู้เราแชร์ฟรี ความร่ำรวยเราแชร์ฟรี mindset เราแชร์ฟรี เพราะว่าเราอะรวยจากงานที่เราทำเอารากฐานจิตบลูพิ้นเราแข็งแล้วอะ ทีนี้เราจะทำอะไรอะ มันก็ขายได้ป่ะ เรากลายเป็นมนุษย์ทองคำไปแล้วอะ เรากลายเป็นมนุษย์ทองคำแปลว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรอะ หยิบจับอะไรเราก็รวย มันไม่ใช่ความบังเอิญด้วย มันไม่ใช่เรื่องที่เราแบบฟลุกด้วยไม่ใช่ลูกค้าเข้าร้าน ฉันพูดเองคำพูดศักดิ์สิทธิ์ ของไม่พอขายสินค้าทุกชิ้นมีเจ้าของ จอยนี่นะยังไม่ได้เล่าเชื่อป่ะว่าจอยอ่ะเอาเงินมาทำพิธีให้ลูกค้าใช่ป่ะ เงินนั้นน่ะจะอยู่กับจอยทุกวันใช่ป่ะ แล้วรู้ไหมว่าเงินเหล่านั้นน่ะเป็นเงินที่ตอนวันที่จอยไปซื้อพวกลงทุนอ่ะจอยจะเอาเงินที่ทำพิธีกรรมอ่ะที่จอยกอดแบบว่าเงินจ๋า ช่วยจอยด้วยนะช่วยให้งอกงามขึ้น จอยแม่งคุยกับเงินอ่ะเพื่อให้เงินงอกอ่ะ เราคุยกับเงินเราใส่หัวใจลงไปมากเราบอกว่าจอยไม่รู้จะจะเอาเงินไปทำอะไรเพราะว่าจอยแม่งรวยจนไม่รู้จะยังไงแล้วอ่ะใช่ป่ะ เราไม่รู้ว่าเรารวยจะยังไงแล้วอ่ะจะทำยังไงดีวะเราแม่งมีเงินจนไม่รู้จะทำอะไรละ ไม่อยากซื้อเสื้อผ้าไม่อยากซื้อนู่นนี่อ่ะ มีความสุขกับการซื้อหินและคริสตัล ก็รู้แล้ว ลงทุนเลยแล้วกัน เงินเอาเงินทั้งหมด ลงทุน ในเมื่อฉันไม่ชอบซื้อรองเท้าไม่ชอบซื้ออะไรฉันก็เอาเงินฉันไปลงทุนสิก็คุยกับเงิน บอกเงินให้เงินเป็นอิสระเลย เงินก้อนนี้ ขอให้กลับมานะ กลับมาเร็วๆนะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ กลับมาแต่เราไม่ต้องไปเคร่ง อย่างจอยอย่างเงี้ยอยากขายก็ขายไม่อยากขายก็มาไลฟ์ พอถึงเวลาเราก็ไป เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าว่า เรามีความสุขมันเป็นตัวทำให้เราอะประสบความสำเร็จในอาชีพการงานถ้าเราเครียดเราไม่ดีพลังงานเราเสียไม่ควรทำงาน คนจะได้รับสินค้าเราพลังงานไม่ดีเราต้องมาแบบ feel อารมณ์ดีมีความสุขอารมณ์ดีมีความสุขมาดามบอกแล้วเลือกลูกค้าได้เลือกได้ มีลูกค้าแบบขอผ่อนจะไม่ผ่อน เพราะว่าพวกคุณอะใช้เงินไม่เป็น คุณใช้เงินเกินตัว จอยไม่ได้สร้างพวกคุณมาให้เป็น มนุษย์เงินผ่อน จอยสร้างคุณมาให้เป็นอภิมหาเศรษฐีเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการสินค้าของจอยคุณต้องมี mindset ที่แข็งแกร่งมากพอที่จะให้มีเงินมาซื้อ แรงกว่าปะล่ะ ภูมิใจกว่าอีกอะ เพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปนะ เราทุกคนต้องมองเห็นเงินแล้วบอกกับเงินว่า ช่วยให้งอกนะ ไม่ซื้อแล้วนะเรื่องไร้สาระ ของตกแต่งบ้านเต็มบ้านไปหมดละรกชิบเป่งเลยไม่เอาละเงินต่อไปที่ได้มาต้องเป็นเงินไปต่อเงิน เงินมาปุ๊บต้องไปซื้อเพิ่มเงินมาเนี่ยจอยอ่ะกลายเป็นว่ากำไรที่ได้มาเป็นกำไรที่เอาไปซื้อของเพิ่มตกลงกูไม่ได้ใช้เงินเลย เงินเข้ามาปุ๊บมีกำไรกำไรซื้อเยอะได้อีกไงเหมือนแบบจากเดิมกูซื้อได้แค่เนี้ยเพราะมีเงินเท่าเนี้ยพอเงินเพิ่มมาปุ๊บกูซื้อได้มากขึ้น ตกลง เงินกูนี้ได้ใช้มั้งไหมเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรนี่ไงอุดรูรั่วทางการเงิน ไม่ได้คิดไม่อยากใช้เงินไม่คิดไม่อยากใช้เงินเก็บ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  ปรากฏว่า พอถึงเวลาอ้าว อยากใช้เงินมีเงินลงทุนเอออยากใช้เงินอันนี้ไงอยากซื้อหนังสือซื้อสองเล่มแม่งเลยโอ้ เอาดิ ไม่ได้คิดจะซื้ออะไรเลยแต่พอแบบบทพอบท mindset อยากทำบุญกูทำบุญแม่งเยอะเลยพออยากจะซื้อหนังสือกูซื้อหนังสือแม่งสองเล่มเลย เอ้า ก็กูไม่เคยคิดว่ากูจะซื้ออะไรกูไม่วางแผนกูเก็บเงินอย่างเดียวปะล่ะกูอุดรูรั่วทุกวิธีกูเป็นมนุษย์ทองคำกูอุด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 พอเวลากูอยากได้อะไรเอ้ากูมีตังค์กูก็ซื้อเลย ใช่ปะ พอเราอุดรูรั่วได้แล้วเวลาเราอยากได้อะไรจริงๆวันนี้กูอยากได้มากหนังสือเล่มนี้อยากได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 ้ซื้อจากอังกฤษด้วย กูอยากได้มากกูอยากเอามาทำ mindset กูอยากเอามานั่งอ่านกูอยากเอามาหล่อหลอมผู้หญิงร้อยคนที่ประสบความสำเร็จในโลกใบนี้กูจะเอามาอ่านแล้วกูจะมาแบบเผยแพร่แล้วกูจะมาเผยแพร่ให้เด็กฟังอะไรอย่างเงี้ย ทำไมก็กู mindset ดี เพราะฉะนั้น พวกเรา ต้องเป็นมนุษย์ทองคำให้ได้ ต้องโฟกัสและเชื่อตัวเองให้ที่สุดต้องเชื่อก่อนที่มันเกิดคุณต้องศรัทธาก่อนมันถึงจะเกิด และเราทุกคนเดี๋ยวจะไปสร้างกลุ่มให้ ได้โปรดมาเลยอย่าอิจฉากันเลยเราทุกคนมาอวดกันไปเลยวันนี้มาดามขายได้ยอดหนึ่งล้านบาทอะไรเงี้ย มาตบมือกันเลยคนนึงมายอดสิบล้านบาทมาอวดอย่างเดียวมาอวดอย่างเดียวห้ามมาขายของไม่ต้องมาขายอะไรในในในกลุ่มอวดรวยทั้งนั้นน่ะ ไม่ต้องมาขายอะไรทั้งนั้นละเราจะเป็นมนุษย์ทองคำเราจะมา mindset กันเราจะมาอวดเงินเราจะเอาเงินต่อไปไม่ก๊อปเงินแล้วนะ เพจนี้ห้ามก๊อปเงินเพจนี้มึงต้องถ่ายมาจากมือถือมึง โอเคเปล่า กลุ่มนี้นะกลุ่มนี้นะจะยี่สิบบาทสามสิบบาทไม่ไม่เป็นไร เอาไปก่อนเลย จะพันเดียวก็ได้อ่ะมาดามขอว่ากลุ่มนี้อวดรวยขอแต่แบงค์พันโฟกัส ไม่เอาทองแล้วนะเอาแต่แบงค์พันเลย เทแบงค์พันเทแบงค์พัน ไม่เอาอะไรที่มันแบบนี้หรือโอนบัญชีก็ได้เอาบัญชีแล้วไม่ต้องไม่ต้องบอกว่าบัญชีตัวเองชื่ออะไร ไม่ห้ามห้ามก๊อปเงินในอินเทอร์เน็ตแล้วนะ คุณต้องตั้ง mindset เลยวันนึงวันนึงวันนึงกูจะอวดเงินของกูเนี่ยลงในกลุ่มของเรากลุ่มคนอวดรวย แบบมาดาม เราจะเอามาลงหมดเลยเราจะเป็น mindset เราเราจะต้องถ่ายรูปเงินเราเหมือนบางคนเขาถ่ายให้เราเลยนะเอาเงินแสนมานั่งนับให้เราดูอะเท่ปะล่ะ เออเขามันเขาอุตส่าห์เสียเวลาถ่ายวิดีโอถ่ายเงินหนึ่งแสนที่เขาไล่รับมามาให้เราดูอย่างเงี้ยให้เราเสพให้เราเป็นสร้างโฮโลแกรมอีกอะ สุดท้ายแม่งกลุ่มกูไม่เห็นต้องไม่เห็นต้องขายคอร์สไม่เห็นต้องทำอะไรเลยแม่งก็รวยรวยในแบบของตัวเองกันอะ เออใช่ป่ะ รวยไม่ต้องบอกใครด้วยเพราะว่าเราอยากรู้ผลลัพธ์อย่างเดียวกูไม่สนใจว่ามึงจะขายโทรศัพท์ขายยาหม่องขายอะไรขอแค่เห็นผลลัพธ์ว่ามึงขายธุรกิจขายดีก็พอละ โอเคนะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดามมาใหม่นะจ๊ะเพราะว่า มาดามตื่นเต้นมาดามจะไปสร้างกลุ่มแล้วไปละแล้วแล้วหวังว่าคุณเกรซจะมาเห็นเมื่อกี้คุยกันอยู่นะจ๊ะ เอาสั้นๆก่อนนะ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะ mindset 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 ขอต่อหน่อยครับแบงค์ลอยได้ไหมไม่ได้ค่ะคุณอัธสิทธิ์คุณอัธสิทธิ์คุณต้องตั้งเป้าเลยว่าถ่ายรูปต้องเป็นแบงค์พัน เพราะมันจะทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละ ดิ้นรนให้ได้แบงค์พัน มันเหมือนกับคนที่แบบพยายามที่จะอัพตัวเองขึ้นอะ อัปเกรดตัวเองขึ้นให้เราอะทะเยอทะยานขึ้นเฮ้ยทุกคนเขามีเงินแล้วนี่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเข้ากับเขาเราจิตเราอะมันจะวิ่งเลย จิตเรามันจะวิ่งบอกไม่ได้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 เราอยากเข้ากลุ่มนี้เราต้องได้เราต้องมีแบงค์พันไม่ได้ไม่ได้ แล้วสุดท้ายจิตมันจะวิ่งเหมือนจอยสอนคนวันนี้ว่า เวลาจะทำธุรกิจนะหรือเวลาจอยจะตั้งตั้ง ทำกำไรจะจะเอาต้นทุนคืนก่อน จะจะระบุเลยว่า จอยอยากได้ต้นทุนเท่านี้ ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วจอยจะไม่ทำอย่างอื่นจอยคิดเลยจอยเขียนโพสต์อิทติดติดไว้เลยว่าฉันจะเอาต้นทุนให้ได้ก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้องได้เพราะมันจะเกิดกระบวนการสร้างของโฮโลแกรมในจิตเราเพื่อให้เกิดวิถีของมันให้ได้ต้นทุนกลับมา เก็ตแล้วนะในเวลาที่เรากำหนด มันเหมือนเหมือนคนแบบปวดฉี่กูต้องไปฉี่อ่ะ เราต้องทำแบบนั้นเราต้องเค้นจิตเราต้องบังคับจิตแล้วเราจับตีให้แบบโฟกัสเข้าไปเลยว่าแบงค์พันเท่านั้น ต้นทุนคืนเท่านั้นพอที่เหลือถ้าขายได้มันก็คือกำไรจะบาทหนึ่งสองบาทก็คือกำไรละ แล้วสุดท้ายชีวิตเราแม่งจะโฟล์นะจ๊ะ เอาล่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวไปสร้างกลุ่มละบ๊ายบาย